สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุคนครับมื้อนี้พ่อ UMAMI ครับกัดหอยลอยเมียครับมื้อนี้เมนูครับลาบเทาครับเพิ่นบ่กินน้ำครับ
<laughs>
เว้าลัดไปก่อนนะครับแต่หัวหอยครับลาบเทาครับนี่คือลาบเทาพี่น้องครับนี่ครับ
ไผสิกินลาบเทาดิบเนาะ
นี่คือลาบเทาครับ
ลาบเทาดิบแนวเพิ่นมักเนาะ
ลาบเทา
หัวหอยก็ดิบ
น้องใหม่ น้องใหม่ครับ
หน่อไม้ก็ดิบ
น้ำหุง ครับยังหน่อล้วนยัง บอกพี่น้องดิ
ลวกเครื่องในหมู
ฮะ
ลวกเครื่องในหมู
ครับครับ
ล้วนไตหมู ภาษาไทยเขาเอิ้นเชียงจี้บ่เชียงจี้ เชียงจี้ของหัวใจ
ให้อยู่หน้าครับ อาจารย์
แซ่บ
ครับ
ตำบักหุ่งสองมื้อซ้อนเลยตัวนี้
อยู่ไหมยัง
ตำบักหุ่งสองมื้อซ้อนตัวนี้วะ
มันแซ่บเนาะ
ติดใจแม่ค้าบ่เจ้า ติดใจแม่ค้า
มากราบคนงาม
กรอบอีหลีเว้ย เป็นหยัง ชิมเบิ่งข้างในติล่ะ ชิมเบิ่งข้างในก่อนดู เป็นแนวสูตรข้อยกับสูตรเจ้า
เออ สูตรเป็นครับพี่น้องครับ ครับพ่อครับครับ
ข้างในหมูบ่คาวเว้ยร้านนี้ ร้านนี้บ่คาวว่าเขาเจ้าขายหมู
เอามาตรฐานเนาะ
จั่งว่าแหละ
ตามมาตรฐานเขาออกข้างแถเลย
แม่น บางฟาร์มมันคาวตั่ว คาวเดียวเบิด
นี่แหละครับอีสานบ้านเฮาครับกินแบบนี้แหละพี่น้อง วิธีอีสานห้องแถเลย สิพาไปนั่งข้างหน้าครับ
บวกกับหยัง
สิพาไปนั่งข้างหน้าครับ โอ้มันแดดคุณวะ นั่งข้างป่าเขามันจะการนั่งเหมือง
อายุย่างเข้าป่าเขา <coughs> ย้านแต่ไปนั่ง ข้างไร่มันเขาฉีดยาฆ่าหญ้าเราก็แล้วนั่นติ
<laughs> แซ่บแล้ว ครับอีก3 บาท
อ๋อ คือว่าพิซซ่าไหมพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ฮะ พิซซ่ายังพิซซ่าข้าวเมา
พิซซ่า เออพิซซ่าข้าวเหมาเจ้าน่ะ
เนี่ยเห็ดแซ่บอยู่บ่
เป็นพิซซ่าข้าวเหมาเจ้าบ่
แซ่บบ่
แซ่บอยู่สำหรับคนมัก ข้อยบ่มักปานใดข้าวเหมา
มันไง
มีแกบ
หึ นั่นก็
มีแกบ
อยากเขาว่าเป็นงัวซั่นบ่
อืม มันติดแจบหลาย
บ่มี
ผู้ชายจะมักบ่
อืม
อืม พิซซ่าแป้งก็เคยกินแล้ว
อืม
อยากกินพิซซ่าข้าวเหมาบ่บัดนี้
อืม
อ้อ สุดยอด แล้วมีเยอะไหมหนึ่งของพ่อ เป็นหยังแนมหาหยัง
มันจะเขียบเนาะ
แนมหาหยัง
มันจะเขียบ
ซดบ่ได้แล้วนะ
อีหยังคือว่าไม้หนึ่งของพ่อบ่เข้าใจ
อ้าว น้ำมีเยอะเนาะ
ฮะ
น้ำมีเยอะเนาะ
อีหยัง
น้ำมีเยอะเป็นไม้หนึ่งเขาท่าไม้หนึ่ง บ่จักบ่
บ่
เบิ่งแต่ผู้สาวอันนั้นหลายติซั่นเจ้า
ฮะ เป็นไงล่ะ
ผู้ชายเขาก็ให้เป็นไม้หนึ่งได้คือกันเบิ่งแต่ผู้สาว
อืม
ให้เงินเดือนไม้หนึ่ง
แสดงว่าเคยเป็นมาก่อนเหรอ
บ่เคย
ฮะ
บ่เคย
คือฮู้หั่น
เอ้าเห็นเขาเดินเนาะกีฬาสีบ่เห็นบ่ น้องน็อตเขาเดินเป็นจั่งใด
อ
เห็นืน้องน็อตเดินบ่
ม
น้องน็อตคนสวยเห็นบ่ หมอแผนกใดอีกผู้ชายนะ
ปุ๊บปั๊บบ่มีสิทธิ์เป็นไม้หนึ่งได้บ่ ถามดิล่ะ
ได้
คลิปหน้าถามเพิ่นติล่ะเจ้าก็ถามเพิ่นติล่ะได้ยินข่าวว่าเป็นคณะไม้หนึ่งบ่ถามดิ
ฮ้อยบ่มาเข้าจักเทื่อ
เออจะพอกันจังเหมยดอกในหัวสิพอปุ๊บปั๊บจังเหมยดอกครับพี่น้องครับ
วันเสาร์ยังเพิ่นเอาข้าวไปขายพี่น้อง
อืม
ลักข้าวเมียไปขาย
ได้รัก ให้เฒ่าวาวไปขายแนวมันหกอ่ะ
ยามข้าวแพงบ่ขาย
<laughs>
แสนละ1,500บ่ขายแหล้ว1,200น่ะขายบัดนี้
แบ่งกันเด้
1,200ก็ขาย
แบ่งสามผัวเด้ขายเขารับ
<laughs> จักแหละขายดอกกวางคือจั่งแม่ คือจั่งป้อมให้แม่เฒ่าโลด
อืม ปันกันได้ป่ะ
เจ้ามาซื้อมาบ่
มาซื้อมาเด้อ ไม่หมายจะเขียบไปพี่น้องมันมีซ่อมไป
ไปหาเอางานเด้อ
ฮะ
งานยุ่ง
ที่มาซ่อมมา
ปากจู้ลงไปก็เฮ็ดกินคือก๋วยเตี๋ยวคนจีนเขาเฮ็ดน่ะ
อืม เอากระเทียมเข้าอยู่
เอามีดมาพันติล่ะ มีดมาพันเอา
บาดปากให้อะไรอีพ่อ
มันสิบาด
อืมมาเรียกผักครับแกม ผักแกมตัวนี้
อืมครับ
เพี้ยว เพี้ยว กลับเด้อมะเขือก็มี แข็งขม
แซ่บๆพี่น้อง แซ่บๆว่ะ ตำบักหุ่งก็แซ่บ ลาบเทาก็แซ่บ อ๋อมันมีคือหลายจังวะ
คือหูว่าแซ่บบ่กินนะครับ
อ้าวดมกลิ่นก็พอตั่ว
บ่กินบ่จ้ะ
อืม
บ่ได้ ย่านตาย
บ่มัก บ่มัก
บ่ หรือบ่สาวนมเหี่ยวสั่งมักสั่งหนาว่าห้ามกินดิบ
แม่น
หืม
ผู้สาวมาสั่งก็บ่กิน จั่งว่า
ฟังความเขาพี่น้องครับ
เสียงหัว
น้องเมียว น้องเมียวสั่งหนักสั่งหนาว่าห้ามกินดิบเนาะ
เอ้า ให้เขาตายปลาเด้อบ่แม่นเราตายปลาเขา มูลขอนเนาะ
ฮะ
มูลขอนเราเป็นผู้ขายบ่ให้เมียเป็นผู้ขายเด้อ
บ่
อืม
ที่ลงทุนงัวให้ลงทุนหยังฟาร์มให้ เขาจัดการให้บ่ได้ครับ
เงินเจ้าของครับเงินเจ้าของครับบ่เคยมีเมียครับบ่เคยได้เอาเงินเมียมาลงทุนจักเทื่อครับ
ฮะ
เงินมรดกเจ้าของทั้งนั้นครับ
เอาสู่พี่น้องฟังโลดเอาสู่พี่น้องฟังโลดเอาสู่พี่น้องฟังโลด
บ่มีดอกอย่ามา เอารวยอาเลีย
อืม
อืมบ่มี
มันก็หือแห้งแท้
อืม เข้าไป
นะ
สู้มันด้วยเจ้าของทั้งนั้น
คือว่าเคยหน่อยเฮ็ดฟาร์มงัวเคยเนี่ยสิไปขายอย่างเดียวคือว่าซั่น
บ่มี ลงทุนด้วยตัวเองตลอด
แม่นอยู่บ่
แม่นเนาะ ไม่เคยน้อยเคยใหญ่ไส
คือว่าเอาหญ้าก็ไปเอามาแล้ว
<laughs> หน้าอยู่ไส <laughs> <laughs> ว่าอะไรอะไรนะ <laughs>
บ่อายถาม
บ่เคยบ่เคย
หื
บ่เคยไปเอา
คือว่าหยังก็ไปเอามาแล้ว
บ่เคยไปเอา
นะ คือว่าอายเป็นคนตัดน้องเป็นคนแบกอยู่ซั่น
อืม
ฮะ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า ผัวหาบเมียค้อนน้องเอ้ย
อืม
ทำใจโลด
เคยเฮ็ดติล่ะ
หือ
เคยเฮ็ดติล่ะ
หือ น้องอายถามนี่ล่ะ
บ่เคย
หือ
ย่าก็ไปซื้อเอาเดะบ่ได้ขอเอาเดะ
มันบ่ขาดน้องเอ้ย ต้นจะน้ำ
ลาบเทา
กินผู้เดียวครับแซ่บ เงามากกินเลยครับ
เหี้ยผิดกฎหมายอยู่บ่เหี้ยนี่
พื้นเดียว มันจะปากคุ้มความหมดเนี่ยนะ
อืม
มันสูญพันธุ์เลย
ถ้าเขาเอิ้นแย้คือกันบ่แย้บ่เขาว่า หญิงแย้
ก็สิเอิ้นเนี่ยตัว
เอเฮเอเฮ สาวปากแปรนำมากินก้อยแย้
เบิ่งเบิดแล้วบ่เสียมจีเสียมจือน่ะโอ้ผู้นี้กินผู้เดียวได้เสียมจีเสียมจีน่ะ
เดี๋ยวเอา
เฮ้อสองคนพี่น้องครับเบิด
ก็ตำหน่อยน้องเบิดไว้
ไหนเดี๋ยวเพิ่นมักกินเดียวเบิดพี่น้องครับไม่ห่อย มันจะน้ำเหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย
หมูกระทะ หมูกระทะติจักมื้อขายข้าวแล้วหมูกระทะติ ไปขายฮอดปทุมราชเลยร้านหมูกระทะไป ฮ้วยว่าเรื่องไปขายข้าวเด้อ แม่ใหญ่ศรีกับหลานชาย
ไปหยัง
หลานท่าอยู่เรือน ไปค้าขายอยู่อำนาจสมัยนั้น
หากินไอติมบ่
ขายขี้ไอติม แม่ใหญ่ศรีถือใจซื้อ รถอันหัวโป๊ๆอีซูซุอันอิหยังเขาเอิ้นน่ะ มันหั้นมีอันตะแกรงอยู่เทิงๆหม้องไหนคนนั่งเนาะ
อืม
แม่ใหญ่ศรีมันเอาค้างไว้เทิงหันโลดมาเอาเรือนนี่เอาลงให้หลานว่าซั่น
อืม
มาเอาเรือนละลายเบิดบัดนี้ด่าแอดรถลักกินไอติมหลานข้อยบ่เจ้าว่าซั่น ผิดกันมานึ่งมาเนิดบัดนี้ว่าแอดรถลักกินไอติม มาฮอดคุมื้อนี่กำลังก็คิดได้เลาก็ได้โอ้ย แอดรถพันตายซั่นเลาว่าเฮ็ดบุญหาไอติมไปหาเลาก่อนเลาว่า มาเอาได้กับผู้เฒ่า แต่ว่าสู้พ่อเฒ่ากับลูกเขยบ่ได้ดอกแม่เฒ่ากับลูกเขยบ่ได้
เป็นหยัง อ้าว
ยามเฮ็ดนาแม่เฒ่าเจ็บขาแหละ
อืม
ยามเขาแล้วยังก็ย่างไวๆก่อนนั่ง
<chuckles>
ทาแป้งนั่งอยู่ท่ารถไปขายก่อนหมู่เลยลูกเขยบ่ต้องไปดอกแม่เฒ่าว่า
อืม เดี๋ยวพอแนวนั้นบ่จอม
ขายมาแล้วแม่เฒ่าแม่นทราบเบิด
อืม
นิทานนิทาน
<laughs> คือว่าจะขายของเขาเบิดซั่น นะ
หือ ขายจั่งใด
คือว่าอยู่ไปขายเบิดซั่น
หือ ข้อยคนก่อคนสร้างบ้าบ่
อืม คือจะมานอกนอก หน้าไม่ได้นอก ได้ไปยี่ทำไอ้ขายเบิดได้คือว่าครับ
ข้อยคนก่อคนสร้าง
อืม
คนก่อคนสร้างนะข้อยน่ะ
เอ้ยพี่น้องครับเบิ่งเพิ่นกินครับในหอยครับเอาแม่มักนาวนี่
ฮ้วย มักส้มปานนั้นมันสิเกิดเป็นคนเนาะ
เรียกว่ากันยัง
มักส้มปานนั้นก็เกิดเป็นหนอนเท่านั้นตั่ว
โอ้นอนบ่กินสวม
บ้า มากินส้มจั่งใด บักส้มเขาเอามาขายคือเปลือกมา
อืม
มีแต่บักหนอนอยู่ซั้น แต่ว่าหนอนมันบ่มักส้มส่ำมดเดะ
อืม
หนอนบ่มักส้มส่ำมดเขาว่า
เป็นหยัง
อ้าวเวลาจะเขามาขายส้มเขาสิว่าจั่งใดวะส้มบางมดส้มบางมดเขาว่าไม่มดบางตัวหรือเปล่าเขาว่า
<chuckles>
ส้มบางมดเขาว่าส้มบางมด ซดแต่น้ำ
อืม
โอ้ ไปซื้อเท่ามันเสียเงินเด้อ น้ำต้องสาสิอึดบ่คนมักซดแต่น้ำ <laughs>
<laughs>
ไปซื้อหยังไก่จ้ะ
เออ แสดงว่าเสาร์อาทิตย์นี่ว่างอยู่บ่หรือจั่งใด
เขาอยู่ไส
นั่นแหละคือเราเบ้นเข้าไปแล้ว
ต้องเบิ่งคิวซะก่อนเดะ
ฮะ
ต้องเบิ่งคิวงานซะก่อนเดะช่วงนี้
บ่ อืม
คิวงานสิออกก็เมื่อวันศุกร์ตั่วสายสิเข้าแล้วตั่ว รับเวรแล่นโลดเดะสายเข้ามาน่ะ300แล้วว่ามันก็วางสายนำก็บ่ทัน ตูดตูดตูดโลด อาทิตย์ก่อนล้นหลามหลายอาทิตย์ก่อน
อืม
อาทิตย์ก่อนล้นหลามหลาย
500บ่
บ่รับแล้ว
หึ
บ่ได้500บ่เอาว่ะ บ่ได้จักคนอีหลี
เป็นหยังมาเอง
เขาบ่จ่าย
ฮะ
เขาบ่จ่าย
ไผบ่จ่าย
เขาบ่เอานั่นแหล้วเขาบ่จ้าง เขามาอยู่เองเขา บ่ได้500บ่อยู่เลยว่ะวันหยุดพิเศษเนาะ
อืม อืม
อืมเอา สู้ไป มันมีคือหลายแต่เถียงเจ้าวะ
เว้นอยู่ย่ามนี่ก็มีการรัดกิ้วกันบ่ยำ
หึ
มีการรัดกิ้วหัวกิ้วกันบ่ยำ
เอา
ที่ว่า500บ่ยำ
ธรรมดาเนาะ
หืม
ธรรมดาเนาะ
อืม
ตึกจะว่าหลังละเท่าใดจะว่า22 ล้านผมมาดูแลกับเงิน500คุ้มบ่จะว่า แค่เท่าคือเขาขุดตึกหนีเฮ็ดแนวใด
บ่บ้านสิไปบ้างเพิ่งเล่น
<laughs>
<laughs> ให้ดังไฟฟิงทั้งกากตีกว่า
หาเรื่องให้ติดคุกอีกแล้ว
<laughs> แล้วอยู่เว้นฝนตกดิมันหนาวดังไฟฟิงกันนะมาไปจาก
งานยิ่งหายากอยู่ช่วงนี้
<laughs>
อยู่แบบนี้ก็มีความสุขอยู่แล้วมั้งเขาจิว่า เบิดเลยได้พี่น้องเอ้ยไปว่ามียังเต็มถ้วยคือเก่า ผมยังแต่บักพริกกับผักไว้ไง แกมันยังแต่หน่อไม้บ่กินนะแม่
ไป
นี่แหละ
เขาปอกเรียบร้อยแล้ว
หือ เอามาใส่ให้หยังล่ะบ่กิน ให้พี่น้องเบิ่งบ่
เอา กิน
ทาทีมให้ไกลได้อบ่า
ไป เอากินแม่บางหน้าสั่นว่าจะโบสารให้ไกลก็ได้
อ้าวบ่กินบักนาว
เนี่ย
หน่อไม้มันกินได้อยู่เด้อหน่อไม้นะ คันมากินบักนาวบักนาวมันสิล้นตลาดปานนี้ ปีใดบ่บักนาวแพงหึปีกายนี่บ่ หน่วยละ2 บาท
ครับบ่เคยกิน
ฮ้วย ถ้าตำบักหุ่งอย่ากินเด้อซะ
บ่เคยกันแหละ ขามมีอยู่
อืม แล้วพอเรือนบ่ปลูกมะนาวเนาะ มะนาวอื่นมาขอเรือนหมู่เอา
ซ้ำมัน น้ำมันพืชขึ้นพี่น้องเอ้ยขึ้นลงไปข่อยบ่กินผักกินทอดเนาะ
เป็นหยัง กินหยัง
ปิ้งเอา
บ่
จากปลากระปิ้งเอาตัว
อืม จักแหละ มื้อนั้นข้อยก็เห็นว่าน้องๆๆซื้อทอดไข่มาสู่อ้ายกินแหน่ซั้นน่ะ
มี
คือบ่ปิ้งไข่กินแหน่ซั้น
โอ้ยเห็นกินทอดไข่บุญหัวได้เติบ
เออ เป็นได้จ้ำน้ำตาลแหล้วเนาะกินทอด <laughs>
น้ำตาลเนียนอยู่ เกือบกินทอดผัดผัดข่อยน่ะ
ผัดกะเพราคือกินอยู่ค่ะ
กะเพราก็โอ้ยกินไปซั่นล่ะบ่มีเอากินก็เลียเลียไปซั่นล่ะ
อืมทอดไข่ดาวคือไข่ดาวด้วยนะคือว่า
โอ้ย
เอาไปบำรุงอะไรอาจารย์ลูกก็มีคนเดียวเขายังว่า
อย่าบอกนะ
บำรุงขาบ่ได้ย่างคือว่า
เมียสิเอาก็เอารุ่นแม่เพิ่นว่าเหี่ยวแต่งอยู่
อามีดอก ตาสิบอดเนี่ยเว้าความจริงมันบ่แม่นความจริง ตาบอดมายากอีกเลย
เขาเลี้ยวนี่ยากแล้วครับพี่น้องครับ
เป็นหยังเฮ็ดของงัว
ยากแล้วเขาเลี้ยวจักหยังเนี่ยแหละ
เฮ็ดของงัวแหล้ว
จักหยังเนี่ยแหละ
เขาเรียกก็เฮ็ดของงัวขายงัวแหล้ว
จักแหละ ออกพรรษานี่ย่านยากอ้ายอีกแล้วพี่น้องครับสิไล่สดได้พี่น้องครับ
แต่ว่าสิขายงัวหลายกว่าดอก
สิไล่สดให้พี่น้องเบิ่งครับว่าออกพรรษาเนี่ยนายฮ้อยสิไปเฮ็ดหยังครับภารกิจครับ
ของงัวบ่เฮ็ดดอกลงทุนสูงคิดใหม่แล้วขายงัวดีกว่าได้เงินโลด บ่ได้ลงทุนเฮ็ดยาก
<laughs> ให้ละบอก ให้ละบอก ตอนสีหลอมหัวยังขึ้นยากอยู่อย่างนี้
ล้อมหัวดอกข้อยน่ะ หญ้าก็ฝนตกห่ำเอาจั่งสิได้กินงัวก็ได้ ถ้าสิเจาะน้ำก็บ่เจาะ เศรษฐกิจแบบนี้ลงทุนไปทำไม งัวบ่ได้กินซ้ำโดดหนีซ้ำผักบัวก็ได้
รักหัวกับรักคนใดก่อน80
60
60บ่
ลักไม้ ลักไม้จิก อย่าไปมาเฮ็ดกองฟ้อนนะเขามาล้อมหัวเด้อ
พอดีเด้ ของเม็ดพอดีเด้
<laughs> เมตร80
พอจะรักคือว่า2 เม็ดพอดี
ฮะ
2 เม็ดก็ได้แต่ว่าสั่งเอาแล้วว่ะ2 เม็ดก็มี
บ่ เพื่อฝังก็ 50เซนบ่ โอ้ก็สิฝังเลิก50เซน
เลิกตัวยังดี
บ่แล้ว
มาที่นึงก็เขาเลิกเลยท่าน
บ่เคย ใช่หาหัวขวด7การ11งาน1ตัว สู่ลูกชายครับว่ะ สู่ลูกชายต้องไปทางข้างบ่ครับว่ะ
จัก แต่ลูกไส้
โอ้ เด็ก ET ขี้คุยแท้เด้ ถ้าเมียมาเป็นหมอจ้างให้ได้ลูกชายฮะ เมียเป็นหมอเขาเอาสารใส่บ่ให้ตัวแม่แล่นซื่อๆดอกคันเป็นงัวเขาเอาสาร สะงักบ่ให้ตัวเถิกแล่น
ให้ลูกไส้ด้วยครับ ให้ลูกไส้ด้วยครับ ให้ลูกไส้ด้วยครับ
ภูมิใจหลาย ภูมิใจแรง
พี่น้องครับ พี่น้องสิบอกสู้พี่น้องฟังครับ เพิ่นมาห้องเพิ่นเนี่ยเจ้าใหม่กระทาใหม่หนึ่งครับ
<laughs>
เจ้ากระทาใหม่หนึ่งสีชมพูซื้อให้เลยเพิ่นว่า อันแอนดอกแดงดอกแดงดอกแดง นำหนาเลยน้องเพิ่นครับ
นำโคงานแล้วนะกีฬาเนี่ย
พอกับคู่ผ้าละเอาบาทครับพอคู่ผ้าละให้ปั้นให้ลูกเป็นไม้กระทาเลยว่า ซ้อมกับมือเลยบ่เนี่ยจังมาควงจังมาโยนนี่บ่
นำ นำคูงานแล้วนะ
เออ ตายเนาะแม่จะพาไปแจ้งหนาตีสี่ตีห้าเนาะวันเนาะ
นำ <laughs> นำให้กำลังใจแล้วนะ
เดี๋ยวมันอยากอีแม่บ่พาไปแต่งหน้าตีสี่ตีห้าน่ะ
บ้าพยายามมาเลี้ยงเองอะยังไม่เฒ่าแล้วนะ
เฮ้ย กระยานตาหัวมาหาอีแม่แหละ แม่บอกได้ละหลานเจ้า
แล้วมีดอก
มันแต่งหน้าเด้อแหละ
แต่ลูกเจ้ายังบ่ให้แม่เจ้าเลี้ยงยังให้แม่เฒ่าเลี้ยงละ เอาเป็นผู้ชายเขาต้องให้แม่เฒ่าเขาเลี้ยงตัว เลี้ยงลูกมากก็เมื่อยพอแห้งแล้วว่ะ สิมาเลี้ยง พ่อมากก็เมื่อยมาให้เลี้ยงลูกจังไดแล้วว่ะ
หลานหักซ้ำกันอย่าเว้าอย่าเว้า หักซ้ำกันน่ะ
อ้านะ ไม่มีดอก
หลานผมเหมือนเกลียดอยู่
เจ้านะ เจ้านั่นบ่ พอมันผ่านหลายนะเราก็คือฮอดหลานแทนตัว พอมันผ่านหลายแล้วสิบ่ะ
เอามา
เอาอำลาพระ
อ่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับกินน้ำแซ่บน้ำกันครับกับพ่อใหญ่นายฮ้อยร้อยเมียครับสำหรับคลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ